สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันรัฐโรจิตพนาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว จากรายงานสถานการณ์ผู้สูงอายุไทยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรืออีก ห้า ปีข้างหน้า ประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ค่ะ แต่เรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนในการรับมือกับการดูแลผู้สูงอายุที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ในวันนี้ พาไปติดตามเรื่องราวจากศูนย์บริการผู้สูงอายุแบบไปกลับของรัฐแห่งเดียวในกรุงเทพมหานครค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ณ Day Center ของศูนย์บริการผู้สูงอายุดินแดง จะมีกลุ่มผู้สูงอายุกว่า หกสิบ คน มาออกกำลังกายและเลือกทำกิจกรรมตามความสนใจ พวกเขาล้วนเป็นสมาชิกของศูนย์แห่งนี้ ซึ่งเปิดดำเนินการมามากกว่า สามสิบ ปี ในวันเวลาราชการที่แห่งนี้จึงเป็นทั้งสถานที่ในการพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ และทำกิจกรรมร่วมกันโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
สถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเป็นสถานสงเคราะห์ที่ดูแลผู้สูงอายุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ Day Center ตรงนี้กลุ่มเป้าหมายหลักเนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุที่ท่านจะมาในช่วงเช้านะคะ ท่านมาจากบ้านท่าน ท่านก็จะมาร่วมกิจกรรม แล้วท่านก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านของท่านเหมือนเดิม
การเปิดให้บริการกิจกรรมแบบไปกลับสำหรับผู้สูงอายุ ทำให้ศูนย์บริการผู้สูงอายุดินแดงแตกต่างจากบ้านพักคนชราอื่นๆ ซึ่งพื้นที่กลางของรัฐที่จัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุในลักษณะนี้ มีเพียงแห่งเดียวในกรุงเทพมหานคร มีผู้สูงอายุมาขึ้นทะเบียนสมาชิกกว่า สามพัน คน โดยส่วนใหญ่จะมีอายุโดยเฉลี่ยตั้งแต่ หกสิบถึงเก้าสิบ ปี
ทุกวันนี้ต้องมาที่นี่เพราะว่าช่วยให้เราเนี่ยไม่ได้เป็นผู้สูงอายุที่นอนติดเตียง อายุมากๆเนี่ยถ้าอยู่กับบ้านทุกวันทุกวันนะคะ ลูกหลานต้องทำงานกันหมดน่ะเขาก็มีโอกาสมาดูแลเรา
จากสถิติของศูนย์ วันหนึ่งจะมีผู้สูงอายุมาใช้บริการประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คน และในวันจัดกิจกรรมพิเศษช่วงเทศกาล อาจมีผู้สูงอายุมาใช้บริการถึง สามร้อย คน เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมา นี่จึงอาจเป็นอีกหนึ่งสัญญาณของการเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ รายงานสถานการณ์ผู้สูงอายุไทย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทยระบุว่า ประชากรที่สูงวัยจะมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรืออีก ห้า ปีข้างหน้า ประชากรที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะมีมากถึงร้อยละยี่สิบ และมีจำนวนมากกว่าประชากรวัยเด็ก
ที่น่าสนใจก็คือว่าเรามีคนที่ต้องอยู่ตามลำพังเนี่ยถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยลำพังคนเดียวผู้สูงอายุคนเดียวเนี่ยมากถึงประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมี มีผู้สูงอายุอีกจำนวนมากที่ถ้ากลางคืนเนี่ยโอเคมีลูกหลานอยู่ด้วย แต่กลางวันเนี่ยลูกหลานต้องออกทำงานอันนี้ก็จะมีมากขึ้น
เช่นเดียวกับผู้สูงอายุท่านนี้ที่ตัดสินใจออกมาอยู่ตามลำพัง หลังจากที่ลูกหลานเริ่มเรียนจบและออกไปทำงาน เธอได้ออกมาใช้บริการ Day Center และเล่าให้ฟังว่า ในบริเวณที่อยู่อาศัยใกล้เคียง ล้วนมีเพื่อนบ้านเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังเช่นกัน แต่ตัวเธอเองมีการเตรียมพร้อมล่วงหน้าสำหรับการเข้าสู่วัยสูงอายุ
เพราะป้ากลัวความลำบากค่ะพอสี่สิบกว่าปีนะป้าเริ่มคิดถ้าป้าไม่แต่งงานนะตกอายุมากๆนะป้าต้องพร้อมค่ะเรื่องการเงินค่ะค่ะใหม่ๆมันก็รู้สึกมันจะยากนิดนึงค่ะนะคะแต่ว่ามันมันมันโชคดีที่ว่ามีมันมันอยู่ศูนย์ได้
Day Center ของศูนย์บริการผู้สูงอายุดินแดงแห่งนี้ อาจสามารถเป็นพื้นที่กลาง สร้างการมีส่วนร่วมกับสังคมให้กับผู้สูงอายุ แต่การดูแลในระยะยาวเป็นสิ่งที่ต้องมีการจัดการ หากสัดส่วนและจำนวนผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น และเพื่อรองรับผู้สูงอายุที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รัฐโรจิตพนา นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายงาน การเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์เป็นประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญค่ะ ทั้งในด้านของสวัสดิการและการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสังคมของผู้สูงอายุ ซึ่งศูนย์บริการผู้สูงอายุคือปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ต้องจัดการเพื่อรองรับกับจำนวนผู้สูงอายุที่มีเพิ่มมากขึ้น คุณผู้ชมก็สามารถเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ได้ค่ะ โดยการแบ่งปันเรื่องราวและมุมมองใกล้ตัว เข้ามาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ